สวัสดีจ้า พบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บเด้อ วันนี้พี่อั๊วะมีอะไรแซ่บๆ อีกแล้วจ้า นี่จ้า ตำปูดองใส่ไหลบัวกับแครอทเด้อ ลองสรรหากินไปทั่วนะจ๊ะเนาะ <laughs> แบบมีปูดองอยู่อะไรอย่างนี้แหละ เราก็ไม่รู้ว่า โอ๊ย ทำอะไร ตำใส่มะละกอก็เบื่อแล้วเนาะ ลองมาตำปูดองแล้วก็ใส่แบบไอ้เนี่ย สายบัว ใส่แครอท ลองกินดูว่ามันจะเป็นแบบรสชาติมันจะแซ่บไหม มันก็แซ่บเนาะ ชิมดูแล้ว นี่จ้า ผักก็จะมีเหมือนเดิมจ้ะ ผักกรอบ ผักออร์แกนิกเด้อจ้ะเด้อ โอ้ หล่น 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 หล่นไปเถอะล่ะ แล้วก็นี่ เป็นหัวเป็นกะหล่ำเลยจ้า ผักออร์แกนิกเหมือนกันจ้ะ มาพ่อแม่พี่น้อง พูดหลายเสียเวลาเด้อ ใครเข้ามาแล้วก็กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ช่องพี่อั๊วะพาแซ่บ ช่องเล็กๆ ช่องนี้เด้อจ้ะเด้อ ใครเข้ามาแล้วก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ มา มากินด้วยกันจ้า นี่จ้ะ สายบัว สายบัว แซ่บ แซ่บแน่นอน กรอบๆ สายบัวกรอบๆ ขออนุญาตใช้มือนะ พอจะซดน้ำเราก็ค่อยใช้ช้อนเนาะ ปูนาจ้ะ มันๆ ดู มันจะเหลืองๆ มันๆ เดี๋ยวนะ อ๋อ จับยากจับเย็นเนาะ สีสัน แซ่บสะใจ กินเราต้องคายทิ้งเด้อ ไม่คายทิ้งเดี๋ยวมันจะติดคอเนาะ ติดฟัน อร่อย เค็มๆ แบบปูดองเนาะ ลองกินไข่มันดู ไม่ใช่ไข่ มัน แต่บางตัวก็มีไข่ด้วยจ้ะเด้อ ว่าปูหน้านี่เนาะ ก็มีแต่ก้นเนาะ แต่ว่าอันนี้ฝนมันตก แซ่บคัก จะกินเราก็ต้องเก็บ ไอ้ ปูเนาะออกด้วย แล้วก็กิน แบบยังไงล่ะ กินมันเลยไม่ได้นะ เพราะกระดองปูก้ามปูเลยเนี่ยมันแข็ง เรา เรากินปูใหญ่เรากินปูน้อยเนาะ มีแค่นี้เด้อ อร่อยปลากันเนี่ย แมงวันก็เริ่มมาแล้ว เป็นธรรมชาติของมันเนาะ มาก็มาเป็นกลุ่มเลยเนาะ แครอท แครอทพอเราตำแล้วมันจะหวานนะ หวานแบบ แล้วเข้าเครื่องตำส้มนะ กินอร่อยจริงอะ แต่ว่ามันลำบากเนาะจ้ะเนาะ กินยากนิดนึง ตรงที่มันมีก้าง มีแขน มีขา มีกระดูกเนาะ จะถามหาความอร่อยมันก็อร่อยเนาะ แซ่บ เข้ากับน้ำตำส้ม ใส่ไปก็กรุบกรอบ อร่อย แซ่บพ่อแม่พี่น้อง มีไข่ด้วย